สวัสดีครับ ช่อง เรซิ่นเอส เจ นะครับผม วันนี้นะครับเรามีงานมานำเสนอตัวหนึ่งนะครับผม เป็นงานที่เราทำกันมาแล้วระยะหนึ่งนะครับ เป็นงานเก้าอี้คาร์บอนเงาสองหน้านะครับ เป็นงานประกบนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยมามีไอเดียใหม่ๆกัน ก็คือว่าเราแยกงานโมประกบออกเป็นสองงานเลย คราวนี้เราไม่เอาสองชิ้นมาประกบกัน โดยการที่เราหาวิธีที่เราจะเพิ่มวัสดุเสริมแรงลงไปในชิ้นงานแต่ละหน้าของเก้าอี้ตัว S เนี่ยนะครับ เสริมเพื่ออะไร เสริมเพื่อให้เขาแข็งแรงเพียงพอที่จะไม่ต้องไปประกบอีกด้านหนึ่งเลย นะครับ อย่างในภาพเนี่ยนะครับ ด้านหน้าก็คือด้านหน้า ด้านหลังก็คือด้านหลัง เราไม่ต้องเอาเข้ามาประกบกัน เราใช้วัสดุเสริมแรงเสริมลงไปทั้งสองด้าน เสริมเพื่อที่จะให้เขาแข็งแรงเองเลยนะครับผม โดยใช้ชั้นเดียวบางๆนี่แหละนะฮะ ไม่ต้องมีสองหน้านะครับ คราวนี้พอ เราทำงานที่แข็งแรงได้แล้วเนี่ยนะครับ งานอีกหน้าหนึ่งเนี่ย ซึ่งเราไม่ได้ทำให้เขาเงาสวยงามเนี่ย เราก็ต้องไปอาศัย มิตรแท้ของ เรซิ่นเอส เจ มาตลอดนะครับ ร้านกินออโต้ดีไซน์นะครับผม ซึ่งงานนี้เราก็ได้รับการต้อนรับจากร้านกินเป็นอย่างดีนะครับ พาเราไปเยี่ยมชมถึงโรงงานนะครับ เอางานเราไปช่วยทำให้ไม่ได้ คิดเหน็ดคิดเหนื่อยกับเราเลยนะครับผม แถมส่งช่างฝีมือดีมาทำให้เราด้วยอีกต่างหากนะครับ ก็งานนี้เราก็เลยถือโอกาส พาชมเลยนะครับว่า ช่างหุ้มหนังฝีมือดีๆเนี่ยเขาทำงานกันยังไงนะครับ ลองดูนะครับ เรามีความคิดเรื่องการผสมผสานงานคาร์บอนกับงานเก้าอี้เนี่ยมานานละนะครับ เห็นในเบาะรถแข่งเห็นในอะไรอยู่บ้างนะครับ คราวนี้ก็เป็นครั้งหนึ่งที่เราได้สัมผัสงานจริงๆตรงเก้าอี้หรูๆนะครับผม ซึ่งด้านหนึ่งเป็น คาร์บอนอีกด้านหนึ่งก็เป็นหนังนะครับ ซึ่งคราวนี้เนี่ยร้านกินเนี่ยต้องบอกว่าเขาประสบความสำเร็จมากในการที่ทำงานชิ้นนี้ให้เรานะครับ เขาก็ทำได้สวยงามสมศักดิ์ศรีเขาจริงๆนะครับ เป็นยังไงมั่งล่ะครับ ดูดีมีราคาเชียวแหละนะครับ แล้วก็แข็งแรงไม่แพ้ใครนะครับ อย่าลืมนะครับผม คิดถึงงานหุ้มหนังภายในรถยนต์เฟอร์นิเจอร์สวยๆนะครับ ติดต่อร้านกินนะครับ กินออโต้ดีไซน์นะครับผม แต่ถ้าคิดจะสร้างงาน ชิ้นงานไม่ว่าจะเป็นเรซินเป็นคาร์บอนนะครับ อย่าลืมเรซิ่นเอสเจ นะครับผม ยังไงขอบคุณนะครับที่ติดตามมาจนถึงนาทีนี้นะครับผม ยังไงสุดท้ายแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง เรซิ่นเอส เจ ไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ